กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้เลย โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
เรียกได้ว่านะคะ ความเข้มข้นเนี่ยใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก ฤดูหนาวนะคะ รอบ สี่ ทีม ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะชิงแชมป์ประจำฤดูหนาวค่ะ
วันนี้จากนครราชสีมาบ้านของคุณจุ๋ยเลยครับนั่นคือโรงเรียนเมืองคงครับ
ค่ะผม ค่ะ
มาครั้งที่สามครับคุณผู้ชม
ค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ เรียกได้ว่านะคะเขามีแฟนคลับเยอะมาก คือน้องหลีถังมา
อ่า แต่ถ้าสองโรงเรียนเนี่ยใครชนะเข้าไปก็จะไปเจอกับอีกหนึ่งโรงเรียนที่ไปรออยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นคือโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นค่ะต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าเขาเตรียมอะไรมาอวดคณะกรรมการนะคะ
ครับ
ไปพบกับเขาเลยค่ะ กับช่วงนี้โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
วันนี้เราก็ได้มาแข่งในรายการชิงช้าสวรรค์
เอาล่ะครับก่อนแข่งโรงเรียนเมืองคงก็มีการให้ศีลให้พรโดยน้องมหาประธานนักเรียนกันครับ
ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ
ฟังกันเลยครับ
ขอให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นอำนาจรัศมีกำลัง
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปมาดูอาการเพื่อนกันครับ
มีความสุขมีโชคมีชัย
แหม่อวยพรนานไปหน่อยครับเพื่อนๆก็เริ่มหาวไปแล้วครับ
เถิด
สาธุ จบจักเทียนะ
ดูสิครับขนาดคนอวยพรยังง่วงเลยครับ
โรงเรียนเมืองคงของเราก็ขอกราบพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอกำลังใจให้พวกเราได้มีโชคมีชัยในการแข่งขันมีชัยชนะเพราะฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทโรงเรียนเมืองคงทุกท่านสู้ไม่สู้ถ้าสู้ขอเสียงสาธุกว่าดังๆพร้อมกันจ้า
สาธุสู้ๆนะจ๊ะไปต่ออีกโรงเรียนดีกว่าครับ โอ้โหน้องๆบึงกาฬเขากรี๊ดอะไรกันอยู่นั่นครับ แม่ที่แท้ก็กรี๊ดน้องหลีถังนักร้องนำนี่เองล่ะครับดูสิครับกรี๊ดทุกมุมครับไม่ว่าจะซ้ายไม่ว่าจะด้านขวาโอ้โห เรียกว่ารอเบ็ดเสร็จจริงๆครับน้องหลีถัง อ้าวแต่ว่าวิ่งไปไหนกันล่ะครับน้องๆ หลีถังงงครับเอ๊ะเขาไปไหนกันครับเนี่ย อ้าวน้องๆบึงกาฬเขากรี๊ดพี่ก้องสารัตที่มาถ่ายรายการอยู่สตูข้างๆนี่เองล่ะครับ ดูสิครับสีหน้าน้องๆโอ้โหลักษณะปลื้มมากๆเลยนะครับเนี่ยนานๆจะเจอดาราตัวเป็นๆสักทีแหละครับ เอาละครับน้องหลีถังของเราเอาไงดีครับเนี่ย เห็นเพื่อนๆเขากรี๊ดกันขนาดนี้ถ่ายรูปซะด้วยเสร็จแล้วหลีถังบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับไปกรี๊ดพี่ก้องในคนดีกว่าครับ ส่วนพวกเราตอนนี้ไปชมเรื่องรักตลาดน้ำวันนี้เสนอต่อ